สวัสดีครับ พบกับดวงชะตา พยากรณ์ ซึ่งช่องของเรานั้นได้มีการจัดทำได้มีการนำเสนอการทำนาย การเสี่ยงทาย และแบบทดสอบต่างๆ โดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หากท่านได้รับชมรับฟัง ได้เข้ามาร่วมสนุก แล้วมีความชื่นชอบ ถูกใจ โดนใจ รบกวนทุกท่านนะครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน จะได้ไม่พลาดการทำนาย การเสี่ยงทาย และการทำแบบทดสอบต่างๆ ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
และสำหรับในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีในแต่ละราศีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ก็ขอแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดก็ได้นะครับ เช่นกรุงเทพก็สามารถไปไหว้ศาลหลักเมือง ไปไหว้พระแก้วมรกต เชียงใหม่ก็ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุดอยคำ ลำปางก็พระธาตุลำปางหลวงเป็นต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปไหว้ในวันสงกรานต์ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นการไหว้ภายในเดือนเมษายนนี้ และนอกจากนี้นะครับ ก็ขออนุญาตบอกบุญ เชิญร่วมทำบุญทำทาน บริจาคเงิน บริจาคทรัพย์ให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ขอให้บริจาคตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา มีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย แต่สำหรับคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ ไม่มีปัจจัย ก็สามารถสวดมนต์ภาวนาถือศีลนั่งสมาธิได้นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดี สิ่งดีๆด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคนที่มีกำลังทรัพย์ นอกจากสวดมนต์ภาวนา ถือศีล การนั่งสมาธิแล้วนะครับ การให้การบริจาค ก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่ง เป็นการลดความตระหนี่ เป็นการลดความโลภขอเน้นย้ำนะครับ ขอให้มีการตรวจสอบชื่อบัญชี มีการตรวจสอบเลขบัญชี ให้ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อย ส่วนคนที่กลัวว่าจะเป็นการหลอกลวง ก็สามารถไป search ไปค้นหาใน Google ได้ พิมพ์คำว่าวัดพระบาทน้ำพุ ก็จะเจอเว็บไซต์ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับ สามารถเข้าไปดู สามารถเข้าไปบริจาคตามเว็บไซต์นั้นได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจ จะโทรศัพท์ติดต่อไปก่อน หรือจะเดินทางไปด้วยตนเองก็ได้เช่นกันนะครับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดี ด้วยการทำบุญทำทาน ด้วยการบริจาค ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่ดี ย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนเมษายนนี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงานจะมีเหตุจะมีปัจจัยต่างๆเข้ามาเพื่อทดสอบเข้ามาให้แก้ไขเข้ามาให้ต่อสู้ดิ้นรนต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายไม่หยุดไม่หย่อนมีเรื่องให้คิดให้เครียดมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบบีบรัดเข้ามาให้แบกรับให้ต่อสู้ฝ่าฟันรวมไปถึงจะมีเหตุให้ต้องเดินทางให้ไปนู่นมานี่ทั้งในเรื่องส่วนตัวและภาระอื่นๆที่ต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสมัครงานการสัมภาษณ์งานการตรวจสอบประวัติการเตรียมเอกสารต่างๆที่วุ่นวายไปหมดแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มีแนวโน้มที่ไม่ดีมากกว่าดีนะครับและจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุซึ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่รอผลการสัมภาษณ์งานรอผลการสมัครงานขอให้ทำใจเตรียมใจเผื่อใจเอาไว้สักหน่อยเพราะจะมีโอกาสผิดหวังมากกว่าสมหวังและที่สำคัญหากได้งานในช่วงเวลานี้ก็จะมีโอกาสเจอกับปัญหาและอุปสรรคมีโอกาสได้รับบาดเจ็บจากการทำงานจะต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำจะเป็นช่วงเวลาที่หงุดหงิดมีความรู้สึกผิดหวังไม่พอใจไม่สบายใจสิ่งต่างๆไม่เป็นดังใจไม่เป็นตามที่ต้องการไม่ได้ตามที่คิดตามที่คาดหวังไว้จะเป็นช่วงในการใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลจิตใจอ่อนไหววีนเหวี่ยงได้ง่ายและจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาให้ดีเพราะว่าจะมีโอกาสพูดจาแบบไม่คิดไม่ไตร่ตรองหลุดคำพูดหลุดถ้อยคำที่ไม่ดีคำพูดคำจาอาจนำมาซึ่งปัญหาเกิดความไม่เข้าใจไม่พอใจเกิดการทะเลาะเบาะแว้งจิกกัดประชดประชันกับคนโดยรอบตัวรอบกายซึ่งก็จะทำให้สิ่งต่างๆติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคไม่ได้รับความร่วมมือไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นหากพูดจาไม่ดีและทำตัวไม่ดีพลาดพลั้งมาย่อมมีคนล้อซ้ำนะครับสุดท้ายแล้วผลงานโดยรวมที่ออกมาก็ย่อมมีปัญหามีอุปสรรคเสียหายส่งผลไปในทางที่ไม่ดีดังนั้นจะต้องมีสติคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนจะพูดก่อนจะทำก่อนที่จะตัดสินใจสิ่งต่างๆปัญหาอุปสรรคผลเสียผลร้ายผลกระทบที่ไม่ดีจากหนักก็จะกลายเป็นเบานะครับด้านการเงินการเงินในช่วงเวลานี้ไม่ควรคาดหวังในเรื่องของโชคลาภโชคใหญ่ลาภใหญ่เงินก้อนใหญ่ให้มากนักจะมีโอกาสได้เงินจากการสูญเสียจากความเสียหายจากการแตกแยกแตกหักเช่น เงินที่ได้มาจากความตาย คนตาย คนเสียชีวิต เงินมรดก เงินที่ได้มาจากการเคลมประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ เงินค่าชดเชยต่างๆ เช่น เงินชดเชยจากการทำงาน เงินชดเชยจากค่าเสียหาย นอกจากนี้นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความวิตกกังวล คิดมาก เคร่งเครียด ต้องคิด ต้องไต่ตอง ต้องทบทวน ในเรื่องการเงินของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในด้านการเงิน การบริหารจัดการ การหาช่องทาง ในการสร้างเงิน สร้างรายได้ การคิด การวางแผนในการลงทุน การใช้เงินต่อเงิน ซึ่งสิ่งต่างๆนั้นจะอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มต้น การทำงาน การดำเนินงานหนทางข้างหน้าภายภาคหน้านั้นยังอีกยาวไกล จะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ จะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ความอดทน ความพยายาม จะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ ไม่ท้อไม่ถอย ก็จะส่งผลให้มีโอกาสที่ดี มีความก้าวหน้า มีหนทางที่มั่นคงได้ในอนาคต ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคนรัก ไม่ควรคาดหวังในเรื่องความรักในช่วงเวลานี้ เพราะว่าในช่วงนี้ตัวของเราเองนั้นจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ ยึดตนเอง ยึดความต้องการ อารมณ์ ความรู้สึกของตนเป็นหลัก จะรู้สึกหงุดหงิด ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ขี้รำคาญได้ง่าย เห็นอะไรก็จะขัดหูขัดตาไปหมด และเช่นเดียวกันกับเรื่องของการทำงาน คือจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา เพราะว่ามีโอกาสพูดจาไม่ดี ซึ่งคำว่าไม่ดีนั้นไม่ได้มีความหมายแค่คำหยาบคาย คำไม่สุภาพเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงคำพูดที่ตรงไปตรงมา การพูดจาตรงๆ แบบไม่ถนอมความรู้สึกของผู้ฟัง ต่อให้ที่พูดนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าผิดที่ผิดเวลา รวมทั้งน้ำเสียงท่าทางสีหน้า แววตา การแสดงออกไม่เหมาะสม ก็อาจเป็นสิ่งที่ไม่ดีได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้อย่าเชื่อมั่นในตนเองจนเกินไป ยึดความคิดของตนเป็นหลัก เพราะว่าจะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น และด้วยเหตุนี้นะครับ ก็จะหาคนคบได้ยากในช่วงเวลานี้ หากมีคนคุย มีคนศึกษาดูใจกัน มีคนที่หมายตา ถูกตาถูกใจ แนะนำให้รอไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์ รอได้ก็ควรรอ คอยได้ก็ควรคอย ถ้าหากฝืนพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ ก็จะมีแนวโน้มที่ผิดหวังได้นะครับ สำหรับคนที่มีคู่รัก คนรักอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น ให้เร้าใจ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นเช่นไร มีรูปแบบ มีลักษณะความสัมพันธ์อย่างไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เป็นแบบเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการแปรเปลี่ยนอย่างชัดเจน และมีแนวโน้มที่จะเฉยชา เฉื่อยชา เย็นชา จืดชืดมากยิ่งขึ้น ซึ่งในระยะยาวอาจส่งผลให้เบื่อหน่าย ซ้ำซากจำเจ เกิดความห่างเหินในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกัน ดังนั้นนะครับ ขอให้ใช้สติ แก้ไขปัญหาไปทีละเรื่อง ทีละอย่าง กลับมาเติมเต็ม กลับมาดูแล กลับมาสนใจใส่ใจกันให้มากขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ ยังพอที่จะมีทางออกในช่วงเวลานี้นะครับ ยกเว้นจะหมดใจ หมดรัก หมดความผูกพันกันแล้ว